สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้เดินทางไปฉีดน้ำหมักเช่นเดิมนะครับ น้ำหมักสูตรของครูสะเอ็มบุญเสนาครับ วันนี้เป็นน้ำหมัก EM นะครับ เป็นน้ำหมัก EM นะวันนี้ฉีดเป็นรอบที่ 4 นะครับ ทุกๆ 15 วันนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 4 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว วันนี้จะพาไปดูการฉีดน้ำหมักอีกหนึ่งรอบนะครับ รอบที่ 4 หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วจะฉีด กี่รอบกันแน่นะครับ ก็ แล้วแต่ปัญหาของต้นยางนะครับ ถ้าต้นยางมีปัญหาเยอะนะครับนะเราก็อาจจะต้องฉีดบ่อยหน่อยในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ค่อยๆถอยห่างออกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ แต่ว่าต้องห่างกัน 15 วันนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปถึงสวนแล้ว เดี๋ยวผมพาไปชมการฉีดน้ำหมักในรอบที่ 4 กันพาไปชมครับนะฮะชมกันแบบเพลินๆนะครับนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวผลของการฉีดน้ำหมักนะครับ ผมจะอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ อยากจะได้ผลอัปเดตนะครับนะผลงานของน้ำหมักของการใช้น้ำหมักของ EM สูตรของครูสะเอ็มนะครับนะก็กดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดเอาไว้นะครับ แล้วก็ผมมีลงคลิปก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ในคลิปอัปเดตของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็มาฉีดน้ำหมักรอบที่ 4 กันนะครับ ครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องฉีดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมของ น้ำหมัก EM นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่ต้องการจะสั่งนะครับ สั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะครับ ฉีดน้ำหมักรอบที่ 4 นะครับ อาจจะมีเสียงหายใจหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้มันจะเป็นภูเนินภูเขานะครับก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ อาจจะลำบากนิดนึง โอเคนะครับเข้ามาดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ใส่เป็นปีแรกนะครับใส่เป็นปีแรกนะครับของการฉีดน้ำหมัก EM สูตรของครูสะเอ็มบุญเสนานั่นเองนะครับนี้เป็นปีแรกนะครับก็วันนี้รอบที่4นะครับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่เข้ามารับชมกันทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยที่เป็นกำลังใจในคลิปแล้วก็ คอมเมนต์มาสอบถามกันนะครับก็ฝากด้วยกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดให้ด้วยนะครับนะฮะสภาพของนะครับ ของต้นยางผมนะครับผมแซะเปลือกก่อนนะครับผมแซะเปลือกก่อน ครับเห็นไหมผมแซะเปลือกนะครับ แซะเปลือกที่แตกออกก่อนนะครับนี่นะครับเปลือกมันนะครับ เยอะมากนะครับเปลือก ผมจะแซะก่อนนะครับ แซะก่อนฉีดนะครับ นี่ต้นนี้ยังไม่ได้ฉีดนะครับ แต่ผมฉีดเสร็จแล้วหัวของผมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ นะต้นที่ฉีดนะครับก็จะชุ่มนะครับเราเอาฉีดให้ชุ่มถึงโคนเลยนะครับ แล้วก็ผมใส่ขี้ไก่ไว้ด้วยนะครับใส่ขี้ไก่ไว้ด้วยระหว่างที่ฉีดต้นผมก็ฉีดขี้ไก่ไปด้วยนะครับ ฉีดน้ำหมักเข้าไปในขี้ไก่นะครับลองดูนะครับ นะใครจะไปปรับใช้ดูนะครับส่วนผสมนะครับส่วนผสมผม ใส่ไว้ในคำอธิบายนะครับส่วนผสมของ น้ำหมัก EM นะครับหรือไปติดตามคลิปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปที่เป็นวิธีทำน้ำหมัก EM ก็ได้นะครับนะโอเค เอาละครับพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวผมทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเสร็จพอดีสำหรับวันนี้ในรอบที่4ของการฉีดน้ำหมักในสวนนี้นะครับยังเหลืออีก2สวนนะครับที่จะต้องไปฉีดอีกนะครับแต่สวนนี้จะเป็นสวนที่ผมกรีดเองนะครับขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนั่นเองนะครับโชคดีมีสุขทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ